สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลวรรณ ศรีวะรมย์ รหัสนักศึกษา 6251194332 ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มองหาสินค้าตัวไหนอยู่หรือเปล่าคะ เป็นครีมบำรุงหน้าใช่ไหมคะ ถ้าเป็นครีมบำรุงหน้า หนูแนะนำให้เป็นตัวนี้เลยค่ะ คิวเพส คิวเพสจะมี 3 สีค่ะ สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีฟ้าจะช่วยในเรื่องล็อกความชุ่มชื่นค่ะ ส่วนสีเขียวจะช่วยลดเลือนรอยสิวค่ะ แต่สำหรับลูกค้าหนูแนะนำให้เป็นสีเหลืองนะคะ ตัวนี้ค่ะ สีเหลืองจะช่วยลดเลือนความหมองคล้ำ สีผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอ ผิวนุ่มชุ่มชื่น เนื้อครีมบางเบา ซึมเร็ว ไม่หนักหน้าแน่นอนค่ะ ถ้าซื้อวันนี้นะคะ ราคา 49 บาท ซื้อ 1 แถม 1 เลยนะคะ จ่ายแค่ 49 บาท ได้ 2 ซองค่ะ ลูกค้าสามารถซื้อสีเหลืองบวกคู่กับสีเขียว หรือสีเหลืองบวกคู่กับสีฟ้า หรือว่าสีเหลือง 2 ซองเลยก็ได้ค่ะ เพียงราคา 49 บาท หรือลูกค้าจะสั่งซื้อยกแพ็คก็ได้นะคะ ยกแพ็คก็จะมี 6 ซอง ในราคา 147 บาท จากปกติ 298 นะคะ ลูกค้าสนใจสั่งยกกล่องเลยไหมคะ ลูกค้าสามารถจ่ายผ่านเงินสด หรือบัตรเครดิต หรือ True Money Wallet ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ